ดูไอ้ตัวใหญ่มันกินรอนะลูกนะ ดูพ่อดูแม่กินก่อนนะ เอาให้กินเล่นๆเพราะว่า ยังไม่ได้เวลาอาหารเพิ่งจะตี 4แม่มาเข้าห้องน้ำ แม่ลุกมาเข้าห้องน้ำเลยไม่เห็นสองตัวเนี่ยขึ้นมาข้างบนบ้านนี่ จิ้นมาจังบนเหรอลูก หนูจิ้นมาจังบน ขึ้นมาหาแม่เขาได้กลิ่นเขาได้ยินเรานะเขาได้ยินเสียงเรา นอนอยู่ห้องนอน แล้วลุกขึ้นมาห้องน้ำทีนี้วิ่งขึ้นบันไดมาเลย มานี่ลูกมา ไอ้ตัวจ๋ามานี่มาไอ้หิวหิวไหมลูกหิวไหม เอา อยากกินไหมหอมแก้มแม่ก่อนใครอยากกินจับมือก่อนได้ไหมอ่ะ เพิ่งจะตี 4เองนะลูก อ้าว รู้จักขึ้นมาบ้านแล้วนะ รู้จักขึ้นมาบ้านแล้วอ้าวนั่นนะ <laughs> คุณพ่อด่าแล้วมาเล่นหางพ่อพ่ออ้วนพ่อไม่ให้เล่นหาง ดูสิไอตัวอ้วนดูสิ แมวอ้วน มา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  แม่เรียกมากินนมแล้วมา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  แม่เรียกกินนมไหมมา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  หาแม่ไหม มาเนี่ย เอาอย่าไล่กันมานี่ เสียงพ่อตื่นนะ พากันขึ้นมาในบ้านหมดเลย ไม่ลงไปใต้บ้านล่ะชั้นใต้ดินนะ ที่นอนเขาจะอยู่ชั้นใต้ดินนะ ชั้นล่าง ห้องโถงใหญ่2ห้องนะให้แมวหมดเลย <coughs> มันก็ <coughs> ไม่ใช่ว่าใต้ดินแบบที่เราเข้าใจนะ มีทั้งแอร์มีทั้งไฟมีทุกอย่างครบพร้อม สำหรับแมวนะ มีลูกมา เอ้าเขาโตแล้วไงเขาก็ไปได้ทุกที่ในบ้าน ห้องสำหรับนอนกินนอนอยู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้ เราก็จะมีอาหารแห้งสำรองแบบ อ้าวอย่าทำน้องลูก อย่าทำน้องทำไมให้น้องเล่นด้วย ให้น้องเล่นด้วยมานี่ลูกมา ให้น้องเล่นด้วยจิ นั่น ให้น้องเล่นด้วยลูก โอ้ยทำน้องนะ ทำน้องนะ อ่ะ ทำไมเล่นด้วยเหรอลูกโอ้ตัวใหญ่มาให้หนูเล่นด้วย พี่สาวนั่นน่ะพี่สาว